Scorpio Classic 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดได้กลับมาสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ รถ SUV อีกครั้งด้วยภาพลักษณ์ที่ทรงพลังดุดันและยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งที่เป็นตำนานมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา หลายคนอาจคิดว่า Scorpio Classic เป็นเพียง SUV ขนาดกลางธรรมดาแต่ในปี 2026 รุ่นใหม่นี้ได้ถูกปรับโฉมครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและการลุยทางธุรกันดาร เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Scorpio Classic 2026 ใช้แนวทางการออกแบบที่ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์ที่ผสมผสานกับไฟ Daytime Running Light รูปทรงใหม่ให้ความรู้สึกเฉียบคมและมีมิติ กระจังหน้าดีไซน์ใหญ่พร้อมแถบโครเมียมเสริมความหรูหรา กันชนหน้าทรงบึกบึนและเส้นสายตัวถังที่เพิ่มความแข็งแรง สะท้อนภาพลักษณ์ของ SUV ที่พร้อมรับทุกสถานการณ์ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่ที่ดีไซน์เข้ากับยุคสมัย พร้อมสปอยเลอร์เล็กๆที่เพิ่มความสปอร์ต ขนาดของตัวรถยังคงใหญ่และมีความสูงจากพื้นมากพอสำหรับการลุยเส้นทางขรุขระ ระยะฐานล้อยาวขึ้นเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากกว่าเดิม ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วลวดลายใหม่เพิ่มความดุดันและลงตัวกับโครงสร้างที่แข็งแรง ภายในห้องโดยสารของ Scorpio Classic 2026 ถูกยกระดับไปอีกขั้นวัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงที่รองรับสรีระได้ดี คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจากผู้ผลิตชั้นนำ มอบประสบการณ์ฟังเพลงที่เหนือกว่า นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สาย ช่อง USB-C และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง สำหรับด้านความปลอดภัย Scorpio Classic 2026 ก้าวไปอีกขั้นด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งทำให้การขับ SUV ขนาดใหญ่ในเมืองหรือถนนแคบๆเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น มาดูกันที่สมรรถนะ Scorpio Classic 2026 ยังคงวางเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตรให้กำลังสูงสุดกว่า 175 แรงม้าและแรงบิดที่มากพอสำหรับการลากจูงหรือการลุยเส้นทางโหดๆ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Shift on Fly ที่ผู้ขับสามารถปรับโหมดการขับเคลื่อนได้ตามสภาพถนน ตั้งแต่ 2H สำหรับทางเรียบไปจนถึง 4L สำหรับเส้นทางออฟโรดสุดโหด สิ่งที่ทำให้ Scorpio Classic เป็นที่นิยมตลอดมาคือโครงสร้าง Body on Frame ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงทนทาน ไม่ว่าจะใช้งานหนักแค่ไหนก็ยังเชื่อถือได้ และในรุ่น 2026 นี้ได้รับการปรับปรุงระบบกันสะเทือนใหม่ ให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่บนทุกสภาพถนน นอกจากนี้ Scorpio Classic 2026 ยังเพิ่มเทคโนโลยีการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะรถสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดปิดประตูหรือแม้แต่ติดตามตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ SUV รุ่นก่อนๆยังไม่เคยมีมาก่อน หากพูดถึงความคุ้มค่า Scorpio Classic 2026 ก็ยังคงยืนหนึ่งในด้านราคาเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ด้วยความเป็น SUV ขนาดกลางที่ทั้งแข็งแรงอเนกประสงค์และยังคงไว้ซึ่งความหรูหราในระดับหนึ่ง ทำให้เหมาะ